ในช่วงสถานการณ์โควิดระบาดหนักแบบนี้ครับทำให้เกิดธุรกิจทางเลือกหนึ่งขึ้นมาครับคือการไปตรวจดูแลรักษากับผู้ป่วยโควิดระยะเริ่มต้นหรือว่าการทำ Home Isolation ที่สำคัญธุรกิจนี้มีบุคลากรทางการแพทย์เข้าไปอยู่ในวงจรอีกด้วยนะครับชินแฉทุกกลโกงโกงที่ไหนเราไปที่นั่นในช่วงชินสแกนโกงครับ ข้อมูลการรับตรวจโควิดแบบ ATK ในราคา 950 บาท และแพ็กเกจการดูแลรักษาผู้ป่วยแบบ Home Isolation ที่มีตั้งแต่ราคา 5,000 ถึง 10,000 บาทนี้ ถูกโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล โดยมีการอ้างว่าลูกค้าจะได้รับการดูแลจากทีมแพทย์และพยาบาลตลอดเวลา 14 วัน ทีมงานชินสแกนโกงได้ติดต่อไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่ทิ้งเอาไว้ ซึ่งปลายสายอ้างว่าเป็นเอเจนซี่และมี connection กับโรงพยาบาลต่างๆ สามารถนำส่งผู้ป่วยไปรักษาตัวได้ทันที หากพบว่าผู้ป่วยนั้นอยู่ในระดับสีเหลืองหรือสีแดง โดยที่ไม่ต้องรอคิวเตียงว่าง เหมือนกับระบบการรักษาปกติ
อันนี้คิดค่าตรวจยังไงบ้างครับเห็นมีโฆษณาอยู่
อ๋อ950 บาทต่อคนค่ะใช่ไหมคือถ้า10 คนขึ้นไปจะไม่มีค่าเดินทาง
อันนี้ อ๋อแต่ว่าหมายถึงว่าคือมาเดินทางมาตรวจให้กับที่บ้านเลยใช่ไหมครับเราไม่ต้องไปเองใช่ไหม
ใช่ ใช่ ก็เป็นทีมแพทย์กับพยาบาลที่แบบ รวมตัวกันนะคะ
อ๋อ
ไปตรวจตามบ้านให้แล้วก็ถ้าเกิดว่าติด ถ้าตัวแอนติเจนนะคะเป็นบวกก็จะส่งตรวจก็จะทำการตรวจ swab PCR ให้ด้วยค่ะ
RT-PCR ใช่ไหมครับแล้วอันนี้ถ้าเกิด RT-PCR นี่คือเราก็ต้องเสียเพิ่มอีกป่ะครับพี่
ใช่ค่ะต้องเสียเพิ่มอีกค่ะก็จะคนละแบบกัน
ประมาณเท่าไหร่ครับ
2,800ค่ะ
2,800แล้วถึงจะได้ใบเหมือนใบยืนยันการตรวจอะเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นถ้าเกิดสมมติว่ายืนยันว่าติดเชื้อแล้วไงต่อครับพี่
ค่ะถ้ายืนยันว่าติดเชื้อเข้า home isolation ให้ค่ะแต่ก็ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยสีเหลืองหรือว่าสีแดงอย่างเงี้ยค่ะก็ จะประสานงานหาเตียงให้ค่ะถ้าเกิดว่าหาได้ที่ไหนก็คือเข้าที่นั่นค่ะแต่ก็จะช่วยประสานหาให้ทุกที่ค่ะ
โดยทางด้านทันตแพทย์อาคมประดิษฐสุวรรณรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบส.ที่เป็นหน่วยงานหลักในการดูแลตรวจสอบเกี่ยวกับมาตรฐานการให้บริการตามสถานพยาบาลบอกว่าธุรกิจดังกล่าวเป็นสิ่งไม่ถูกต้องโดยเฉพาะในยามวิกฤตโควิดหนักแบบนี้เพราะถือเป็นการซ้ำเติมประชาชนเนื่องจากสปสช.จะเป็นผู้ดูแลการรักษาให้ทั้งหมด และหากพบว่ามีบุคลากรทางการแพทย์คนไหนเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้จะถูกสอบสวนวินัยและจริยธรรมซึ่งมีโทษถึงขั้นเพิกถอนใบประกอบวิชาชีพ
เช่นค่าใช้จ่ายที่อยู่ใน Home Isolation ตรงส่วนนี้นะครับเนี่ยเรา support ให้นะครับโดยกองทุนนะครับเนี่ยสปสช.ให้ประชาชนคนไทยนะครับคืนละ 1,000 บาท โดยสถานพยาบาลได้จากตรงนี้คืนละ 1,000 บาทนะครับเราได้ค่ายาค่าอะไรแยกต่างหากตรงส่วนนี้นะครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่เอาให้เราที่บ้านนะครับไม่ว่าเป็นที่วัดอุณหภูมิหรือวัดความเข้มข้นของเลือดในกระแสของออกซิเจนในกระแสเลือด ก็จ่ายให้ ตามจริงไม่เกิน 1,100 บาทพูดง่ายๆคือพวกเราประชาชนนะครับเรามีกองทุนที่เป็นต้นทุนที่เกิดจากภาษีของเราเนี่ย support จ่ายให้กับคลินิกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผู้ชมไม่ต้องไปจ่ายตรงส่วนนี้ครับคือบุคลากรทางการแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์เป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องเทคนิคการแพทย์หรือพยาบาลใดๆก็แล้วแต่เนี่ยหากใครที่ ทำผิดจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยหากท่านทำผิดพลาดนะครับไปหลอกลวงประชาชนนะครับเนี่ยก็อาจจะมีโทษถึงขั้นตักเตือนพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตตรงส่วนนั้นครับ
แม้มีการตั้งคำถามถึงความถูกต้องทางจริยธรรมกับการทำธุรกิจในช่วงโควิดระบาด แต่จากการสอบถามภาคประชาชนหลายคน กลับมองว่านี่อาจเป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่มีกำลังทรัพย์ในการเข้าถึงระบบการรักษาที่รวดเร็ว เพราะทุกวันนี้ปัญหาการเข้าถึงระบบการรักษาที่ล่าช้า ก็คือสิ่งที่ผู้ป่วยหลายคนกำลังประสบพบเจออยู่
ผู้ชมสามารถใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจได้นะครับว่าธุรกิจนี้เข้าข่ายกลโกงหรือไม่แต่หลายคนก็มองว่าเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้เขาสามารถเข้าสู่ระบบการรักษาพยาบาลให้กับชีวิตของเขาได้ดีกว่าเดิมนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมสามารถรับชมและก็สามารถส่งข้อความเตือนภัยหรือว่ากลโกงมาได้ทางเพจข่าว เวิร์คพอยท์ 23 นะฮะชินแฉทุกกลโกงโกงที่ไหนเราไปที่นั่นในช่วงชินสแกนโกงครับ